ขาข้างในไข่มีอะไรคะ
จากสิ่งที่เด็กสงสัยว่าภายในไข่นี้มีอะไรอยู่ข้างใน คุณครูจึงคิดจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อตอบข้อสงสัยสำหรับเด็กปฐมวัย โดยการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้ คุณครูจะนำวิธีการจัดการเรียนการสอนตามแนวสเต็มศึกษาสำหรับเด็กปฐมวัย สิ่งที่เด็กสงสัยว่าภายในไข่ที่เด็กๆเห็นนั้นมีอะไรอยู่ข้างใน คุณครูจึงคิดจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ตอบข้อสงสัยกับเด็กเกี่ยวกับเรื่องไข่นี้ ตามมาเลยค่ะ เราจะจัดกิจกรรมในแบบไหนกัน การเรียนรู้ตามแนวสเต็มศึกษาระดับปฐมวัยที่นำมาตอบข้อสงสัยจากสิ่งที่เด็กต้องการเรียนรู้นั้น เด็กจะได้ทั้งทักษะด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และวิศวกรรมศาสตร์ ในการจัดการเรียนการสอนนี้ทางวิทยาศาสตร์ เด็กจะได้เกิดทักษะการสังเกตไข่ทั้งภายในภายนอก รู้จักเปรียบเทียบความเหมือนความแตกต่างของไข่ที่เด็กๆได้เห็น ทางคณิตศาสตร์ เด็กจะได้เรียนรู้จักรูปทรง สีของไข่ชนิดต่างๆ ส่วนในด้านเทคโนโลยีนั้น เด็กจะได้เลือกใช้เครื่องมือในการสังเกตลักษณะต่างๆ ว่าเด็กควรจะเลือกใช้เครื่องมืออะไรเพื่ออำนวยความสะดวกของเขา Engineering หรือวิศวกรรมศาสตร์ เด็กจะต้องออกแบบแก้ปัญหาสิ่งและสร้างชิ้นงานของเด็กๆ ได้ด้วยตนเอง หลังจากที่เด็กๆได้จัดกิจกรรมครบสเต็มศึกษาครบเรียบร้อยแล้ว เด็กสามารถนำเสนอชิ้นงานจากสิ่งที่เราทำให้คุณครูและเพื่อนๆฟังได้ ที่เราได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนวสเต็มศึกษาหน่วยไข่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะสังเกตพบว่าเด็กเกิดความกระตือรือร้นในการเรียน มีความสุขในระหว่างร่วมกันทำกิจกรรม และเด็กเกิดความภาคภูมิใจที่เขาสามารถค้นหาคำตอบจากสิ่งที่เขาสงสัยได้ด้วยตนเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น กิจกรรมการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้จะสำเร็จครูจะต้องเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการค้นหาคำตอบของเด็กๆ โดยการเตรียมสื่ออุปกรณ์ต่างๆ และสถานที่ต่างๆ เพื่อให้เด็กเกิดการเรียนรู้ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นด้วยนะคะ